แล้วว่าโอ โอ โอรักโองาม งามมาแล้วชาวสงขลา งามเอ้ยงามเอ้ย ปรบมือดังๆให้ชื่นใจทีที่ครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณมากครับ บายใช้มากเลยอ่ะ
บายใจตรงน้อยอ่ะ
ไม่คิดว่าพี่น้องมารวมมาเที่ยว มาลีเล็กมาผ่อนคลาย
ครับ
มารวมเดินในงานกาชาดโอ้โหมากมายคืนนี้ถือว่า
หมาครับ
ถ้ากรองแผ่นไปได้เนี่ยพี่น้องหนังเล่เป็นหลักพันเลยนะครับ
ครับ
เป็นบุญผาดวาสนาของพวกเราที่ทานเมตตาและให้เกียรติหนังเล่โดราไข่เหลี่ยมศรชัยกราบขอบพระคุณกราบลงแถบเท้าอีกครั้งครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ
อือฮึ
วันนี้น้องไข่เหลี่ยมกราบขอบพระคุณวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
ใครครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ตลอดจนถึงคุณนายพร้อมไปถึงวันนี้ PC Expo
อ่าฮะ
วันนี้กราบขอบพระคุณเฮียปรีชาให้เกียรติกับโดราไข่เหลี่ยมมีงานมีการ
ครับ อืม
ล่าสุดได้เจอพี่น้องก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นงานหลักพระ
หลักพระ
ชักพระหลักพระ
ชักพระ
และการนี้ห้างให้ไปนานวันนี้ได้มาพบบายอกบายใจเหลือเกินและก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับวันนี้คนสงขลาภูมิใจ
ครับ อืม ใส่อะ
พวกเราเล่าโดราครับภูมิใจนะครับวันนี้แสดงความยินดีกับครูธรรมนิตนะครับตอนนี้ได้คัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติพี่น้องครับปรบมือดังๆกับครูธรรมนิตของเราสักครั้งครับสุดยอดมาก
ฟันเปลือครับ อ๋อ อาจารย์ธรรมนิตนะครับอาจารย์ธรรมนิตคือว่าครูโนราคนหนึ่ง
ท่านเป็นคนที่ผลักดันศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ตอนนี้โดราได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นยูเนสโกขึ้นทะเบียนโลกแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจยินดีกับครูสักอีกหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตเดินทักทายพี่น้องทกิจขอบคุณแม่จุกแม่เศร้า
อ่า
ขอบคุณพี่เป็ดด้วยนะครับขอบคุณแม่ยกน้องชิงห้าด้วย
ใคร
ครับนวดชูนิวอยู่ ครับขอบคุณอัยการสายันด้วยทักทายพี่น้องที่อยู่ข้างนี้ก่อนนะครับโอ้จังหูเม็ดอร่อย
<laughs> ฮัลโหล
โอ้ บายบาย
ลุย
โอ้โทษนะพี่เจ้านะ
เซย
อันคลอกนั่นของเตินเพเออนั้น
เออ คนไม่ใช่ปลาชนเดี๋ยว
โอ้โหลูกด็อกมากๆเลย
อ๋ อ
บายใจเดี๋ยวเขาหน่อยอยากเดินควางนี้ตรงนี้นะครับ <laughs> บายใจมาก เวทีใหญ่เกินสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยบายใจโอ้โหน่ารักมากๆนี่มาจากสิงหานครกันใช่ไหมครับโอ้ฮะมันจำได้
รู้ได้ปรือ
แม่เอ้ยจำหน้าจำตาได้มาทุกที่ให้รางวัลทุกที่
ทีนี้
ไม่ให้ตี ขออนุญาตเดินไปข้างหน้าเวทีแป๊บเดียว
นะครับไปนะครับ
พอดีเสียงมันอาจจะหลีเล่แต่ก่อนว่าบอสจะค่อยมาหวานตรงนี้เดินทักทายก่อนไม่แคบไปไหน
อ่า ครับ ระวังระวังกันระวังกัน
ครับเดี๋ยว
ระวังกันเดี๋ยวล้ม
ระวังไงเลย
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มระวัง
อ๋อไม่ต้องกลัว
ค่อยเล่
ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ค่อยเล่เดี๋ยวล้มค่อยเล่ไม่ใช่
เดี๋ยวถ้าไม่เดินมาทางนี้เดี๋ยวโดโด
ใครอ่ะ
เศร้าจุกหน่อยใจกูเหลาเลยพวกนี้ <laughs> ก็อนุญาต <laughs> โอ้สวัสดีด้วยนะครับโอ้ชื่นอกชื่นใจมากเลยโอ้หวัดดีน้องปืนหวัดดีครับบายใจโอ้โทษสวัสดี น้องเบ้าครับ มาเลโดราไม่ใช่นางเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ
เออ
ครับ
ก็พ่อนคลายบายบายก็
อ๋อนี่มาจากไหนกันนี่ครับไกลไหมนี่เดินทางกันบ้านอยู่ไหนครับ อยู่สงขลาเลยเหรออยู่แถวไหนอะครับ โอ้มาหลดไล่กัน มาหลดเคลืองกิโลได้ครับกิโลได้ครับไม่ว่าน้ำหนักเกิน2 คน 1 กิโล
เออ เร็ว
นี่มาแล้วโดราตรวจแล้วไหมนี่แยง ATK แล้วไหมครับขีดครับ ช่องขีด หลุนนี่ไม่ใช่ช่องขีดแล้ว
ใช่อ่ะ
หลุนนี่เชื้อจะต้องเป็นโลแมนเชื้อนะ
เออ
นี่งานนี่นี่พอแรงเราพี่น้องครับอู้หญิงใหญ่มากๆน้องไข่เลี่ยมเดินไปในงานมีข้องค่ายมากเลยผมชอบกินกุ้ยช่ายอ่ะไปซื้อกุ้ยช่าย
ครับ อืม อ๋อกุ้ยช่าย
ไป ชอบกินกุ้งชอบกินปลาย่างชอบกินนู่นนี่นั่น
ครับ กินเพดิ
กินเพ่แต่สิ่งที่ชอบที่สุดบางคนไม่รู้
เออ ไอ้ไรอ่ะ
ว่าน้องเลี่ยมชอบไปแล้วเอ็น
ชอบไอ้ไร
แม่โจ๊กเกอร์ผมชอบกินไอ้นู่นวันนี้เดินไปซื้อด้วย
ใช่อ่ะ
ชอบกินไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดนี่ตายร้อยเลยนะส่วนตัวผมพี่น้องครับ
ครับ
ชอบกินไก่ทอดที่ข้อไก่
ชอบข้อไก่ทอด
ชอบกินข้อไก่
อ๋อ
เลยอยากกินหมากกินร้อยพี่น้องลองกินเลยมีนั่งน้อยๆ
ครับ เออ
ผมไปข้อซื้อแม่ค้าบอกแม่ค้าว่าแม่ค้าเอาข้อไก่3 ชิ้น
เออ
แม่ค้าท่ามกลับมาเลยเอาแล้วที่บ้านเลี้ยงมากกี่ตัวฮะ
ว่า เออ
เราหน่อยใจแม่ค้า
อ่า
เราก็ตอบรับไปเลย
ว่า
เนี่ยมาตัวเนี้ยที่มาซื้อเลือตัวเดียว แต่งานนี้หญิงใหญ่มากๆวันนี้ครับขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งครับปรบมือดังๆให้ชื่นใจสักทีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยลูกครู
ก็
พี่จะลาหน้าใจตรงนู้น
ไล่เลย
นะรอตรงนั้นนะ
เออ
นะตรงนั้นนะตรงนั้นเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นก่อนตรงนะไม่ได้ยินมอนิเตอร์ ไล่หน้าทะเลกันเลย
เชอะเชอะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้
พี่น้องบายใจได้นะครับ
ใช่อ่ะ
เล่โดราไข่เหลี่ยมคืนนี้บายใจได้
บาดใจตรงไหน
บางคนนี่คิดหมาคิดนู่คิดนี่
หวา
โดราเรานี่บายใจได้นี่หนองเหลี่ยมเนี่ย
ใช่อ่ะ
พี่น้องครับปลอดภัยที่สุดเลย
ปั่นเปลือ
เล่โดราไข่เหลี่ยมเนี่ย เรื่องโควิดก็ไรพี่น้องบายใจได้เลย
บาดใจตรงไหน
คนเราคัดมาหมดนักแสดงวันนี้
อันนี้ตัวขัดมาแล้ว
คัดมาหมดเลย
อ๋อขัดแบบไหนครับ
ไอ้คนที่ว่าไม่ติดนั้น
ใช่อ่ะ
เราให้อยู่บ้าน ไอ้คนที่ติดกูพามาหมดเลย
อ๋อ
เล่นเล่นซิ เอาโนเอ้ย
เอ้ย
ฮาโนเอ้ยโนรี
โนรี
นางมาลิกนี่พี่ไปได
น้องเอ้ยโน้รีนางมาลิกนี่พี่ไปได้
หรือว่าเจ้ากันนาใหญ่หาหรือว่าเจ้ากันนาใหญ่
หน้าใหญ่ หน้าใหญ่
กลับวังเวียงชัยเมืองไกลรัก
น้องเอ้ยหน้าใหญ่กลับวังเวียงชัยพระไกลลาด
คิดถึงเจ้าโนรีคิดถึงคิดถึง
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ้ย
เย่ เอาคิดถึงเจ้าโนรีหัวใจของพี่เหมือนจะขาด
น้องเอ้ยโนรีหัวใจของพี่เมื่อนี้ขาด
แล้วคิดถึงแม่นงนาดหัวใจพี่ขาดร้อนร้อน
น้องเอ้ยนงนาใจพี่จะขาดร้อนร้อน
แล้วกินกายที่เคยดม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 
เฮียเฮียอ้าวดมก็เลยดมก็ตาดมก็เลยในดมก็ตาไอ้ยะไอ้ยะเอ้ย
แล้วกายที่เคยดมยังติดผ้าห่มมุงมอน
น้องเอ้ยเคยดมยังติดผ้าห่มมุงมอน
น้ำคำเคยพำวนเจ้าเคยออดอ้อนทุกอาจ
น้องีเอ้ยพรามวอนเจ้าเคยอ้อนอ้อนเป็นอาจี
แล้วทุกทีพี่มีเจ้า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 
นั่นแหละนั่นแหละไอ้ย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 ะโอ้ยเฮ้ย
ทุกทีพี่มีเจ้าทุกคำเช้าควาวทวิน
น้องเอ้ยมีเจ้าทุกวันขับเช้าเฝ้าทวิน
หรือว่าเจ้าก็อยู่พิน
อยู่พิน
หรือว่าเจ้าก็อยู่พิน
อยู่พิน
อยากให้พี่สิ้นใจตาย
น้องเอ้ยอยู่พินยังไงพี่สิ้นใจตาย
แล้วฟากฝ่าฟากลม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 
เฮียเฮียเอาฟากไปแล้วฟากไปตาฟากไปแล้วได้ฟากไปตาไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ฟากฝ่าฟากลมฟากบอกเอวกลมแม่ชมชาย
ฟากฝ่าฟากลมฟากบอกเอวกลมชงชาย
ชีพีจะวางไว้ถึงแม้จะไกลนางโนร
น้องีเอ้ยวางไว้แม้ว่าต้องไกลนางโนรี
ลูกผู้ยึด
หยุดและหยุด
เราไปนี่ไปยืนกันลังไปไอ้เคนไอ้เคน
ใส่ใส่ ใคร
ไอ้เคนมาช่วยเราบอสทีเคน เรา
เคน
หลับไม่ได้เหลืองหลับไปนี่ต้องให้ลูกหูเรามาช่วยรับ ไอ้เคน ไอ้เคนอยู่ไหนไอ้เคน
นี่
ใจเคนเนอะ เอ๊ พึ่งบัตรนี่ไม่ได้เหลืองเลย
กับ
หลับไม่ดีเลย
มัน
สู้มึงไม่ได้เลย
กับ
<laughs> บายเฉยมาก <laughs> เคน
ครับ
มึงว่าเราล่อไหม
โล
<laughs> ตุกใจไม่จุก <laughs> ฮะ
อาเลียมอาเลียม อาเลียม
ใช่
เตือนว่าเราล่อไหม
ล่อ
เล่แกจังเข้ากันนะ
<laughs> บายใจ ไอ้เคน
กับ
มึงว่ากูขาดทุนไหม
ขาดทุน
เอ้า บาดแต่ นี่พอได้พึ่งมึงเคนเนอะ <laughs> ถ้าไม่มึงนี่เป่านี่ไม่ได้เหลืองบายใจมากมึงว่าชุดกูช่วยไหมเคน ไอ้เนี่ยไอ้เคน
เด้
แต่ว่าอยู่แล้ว เคนก็ช่วยที่
ครับ
พอดีไอ้นู่นหลับบดไม่ลอยเลย ช่วยหลับบดไอ้หนองเลี่ยมตี
ได้เลยเลี่ยมเออ
อย่าให้เชื่อถือนะ
ครับ
ช่วยหลับบดไอ้ลอยลอยมา
ว้าไปจ้ะ
หลับไปลอยๆนะ
มาเอ้ยมามามาเอ้ยมามามาชมโนราน้องเค
มาเอ้ยมามามาชมโนราน้องเคน หลับไปลอยๆนะ
อากาศเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นมาชมน้องเคนให้บายใจ
อากาศเย็นเย็นมาชมน้องเคนให้บายใจ
ก็เล่นกันมากมายก็เล่นกันมากมายน้องเคนหน้าไกลเลี่ยมชนใจ
ว้าว
ว่าหน้าใครเลี่ยมชนใจเคน หลับไปลอยๆ
ตอนเล็กไม่บายใจตอนเล็กไม่บายใจเล่มาเล่ไปมันเหมือนจริง
เด้โดล่ามึงอะลูกหู
มาว่าบทเก่งกันหรอมา
ทาไข่เคนทาไข่
ทาไข่เลี่ยม
นู่พี่น้องเข้ามาแล้วเรา
น้อย
พี่น้องครับใครเชียร์ใครเลี่ยมปรบมือดังๆทีครับ ขอบคุณครับ
ใครเชียร์ผมก็เที่ยงโฮดีครับ
ว่า ขึ้นเครื่องลูกหู เราใครเลี่ยมโนรากหน้าตาโลเล่า
เลี่ยมโนราและหน้าตาโลเล่า
ชวนเคนน้องเบากะหน้าเหมือนเกาหลี
เห็นน้องเบาและหน้าเหมือนเกาหลี
หน้าเหมือนเกาหลี
ล่อ
ไล่คนละมาเลี่ยมที่หน้าเวที
เลี่ยม
มากันมากมาย
เวที
เจ้าชอบมากมีก้าวมาข้อไล่เทน
ว่าละเด่นมึง
ลายเส้น
เดินทางบ่ายหมดเลี่ยมแค่หลดเบน
ใช่แล้วใบหมดแค่เลี่ยมแค่รถเบน
ชวนตัวน้องเคนกับรถเข็นรถรุ่น
ว่าน้องเคนขับรถเข็นรถรุ่น
ดูไล่คนเขาเห็นว่าใครเลี่ยมชอบเล่นหุ่น
ใช่แล้วแม่เลี่ยมช เล่นหุ้น
ตัวผมขาดทุนเพราะผมหุ่นเล่นหวย
มันขาดทุนมันมกมุนแต่เล่นหวย
ธุรกิจสวยสดอนาคตเลี่ยมต้องรวย
ใช่แล้วสวยสดอนาคตเลี่ยมต้องรวย
ผมคงหมดมวยทำให้ทุกหวยหวดนี้
มาละบอดมวยทำไมทุกหวยหัวนี้
อาชีพไม่ของผมบอกผู้ชมหน้าเวที
บอกไปแล้วบอกผู้ชมหน้าเวที
ผมจนหูจีไม่มีเงินค่าหวย
จนหูจีไม่มีต่างข่าวหวย
เราเป็นนายโพเบอร์ใครซื้อเราก็รวย
นายเผาเบอร์ใครเสือเลี่ยมก็รวย
เงินที่ข้างกาหวย
ใช่
เฮ้
ใช่
หวดนี้ป้อมปลิน อาเลียม
ใช่
เห็นยายผมไหม
เอามากับใคร
มากับยาย
เอายายเดินอยู่ในงาน
ครับ
พลัดพรากจากยาย
ยาย
ไปเรียกไปห้ามาเลยที่
เอ้ย
นี่ผมก็ให้รับบทดีใจขึ้นลืมยาย
เออ
ฉันนักกันเล่แล้ว
เออ
โอ้
เออเออ
โอ้
เออ
ไอ้เลย
ไม่ท้าหัวพญานาคเลยนะ
เออไอ้เรื่อยปันนี้ตักตี
เดินลำบากเลยยาย
เตอเวทีมันบิงหน้าแต่มันตืบ
ถ้าเดินลำบากได้ลองวางไม้เท้าถึงเดินที่
ใช่
ว่า
วัดนี้พี่น้องชาวต้องกล้า
อ๋อ
เอ้ยบายดีกันนะ
เปิดว่า เอ๊ะไม้เท้าครับไม้เท้าไม้เท้า
เออ อืม เออ ไอ้
ในหลองว่างไม้เท้าเลยที่
เออ เออ
ไม่ต้องยืนอยู่พนันน่ะดีแล้ว
เออ อย่างง่ายใจกันทุกคนแล้วนะ
เขาตั้งใจมาแลโดราใหญ่
เออไม่ปื้อหรอกเหรอ
ขอบคุณยายมากๆและ
จาน
นี่มาจากไหนนี่
ฮะ
มาจากไหน
มาจากเรื่องในตามใดที่กูมาจากเปลว
โอ้ขอบคุณมากแกไอ้กิดตึงนี้
เออ ไอ้ไม่เปลว ใหญ่กะกิดตึงหลกที่ต้นหลกเออเดี๋ยวมา
เล่ไม่ใจซี่ทน
ใครเลี่ยม ใครเลี่ยม
เล่ดีสิ่งห้า
ว่ายตายห้องแล้ว
ดีนะไม่ใช่เวกระเจยเหตุผม
<laughs>
นี่ยายเอาอะไรมาควักมั้งอ่ะนี่
แม่เอ้ยกองดุยดอกเอ้ยไหนนี่
ไอ้เลยอ่ะ
เอ้ยไม่ว่าจะเป็นจุบจุบไก่จุบไก่ได้นี่ใหญ่เอามาเป้
ซุปไก่อะ
อ๋อซุปไก่สกัด
เออจุบไก่กันนอ กินร้อยดอกเออ
กินเองเลย
ยายมากี่คน
อ๋อใหญ่ขี้ตุกคน
ยายมาจากไหนจะไปไหนกันนะ
ว่า
มาจากไหนไปไหนกันนะ
ถ้าเป็นบอสเป็นกรอนเลย
ใหญ่ตัวละเขาแล้ว
ว่าไปยาย
ใหญ่ไปข้างหน้าใหญ่มาจากข้างหลัง
โอ้
ไปข้างหน้ายายมาจากข้างหลัง
เราชื่อเลียงเสียงใดบอกให้พี่น้องฟัง
ใช่แล้ว
อ๋ออยาก
ชื่ออะไร
เสียง
โต
ใหญ่
ได้แล้วบอกให้ได้ฟัง
ที่บ้านเขาตั้งชื่อยายยีพลี
ใช่แล้วเขาตั้งแค่ชื่อยาย
ชื่อฮิปลี่
ชื่อยีพลี
ฮิบลี
อาชีพอะไรบอกได้ไหมตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ยาย
อาชีพทำไรบอกได้ไหมตอนนี้
อยากรู้แล้ว อาชีพยายยีพลี ตอนนี้โอ้ย
ใหญ่
ห้าห้อย
พี
โอ้ย
ตอนนี้ห้าหอย
แล้วก็หาลำบากได้มากได้น้อย
ใช่แล้วลำบากและได้มากหรือว่าน้อย
เอกนาดย่อยๆได้วันตั้งอกครับ
ขนาดย่อยย่อยได้วันหอกหาบ
แล้วเก็บไว้หรือใครผมใครอยากทราบ
เก็บไว้หรือใคร
อยากดู
ไว้
ไข่เลี้ยม
ตั้งวัน
หรือใครอยาก
ใครอยากทราบ
เก็บอ้อยออกงาเอาไว้บนหิ้งดู
โอ้ฮัน
ห้อยหอกหาบเก็บเอาไว้บนหิ้ง
แล้วห้อยใหญ่คงฮอดอาคงไม่ซอดอาคงไม่สิง
ใช่แล้วคงฮอตไม่
ไม่จ่าย
ใช่ไหม
สนก็ไม่สิง
โอ้ยมันเตียววิ่งมันทำจนยิงหัก
มาเที่ยววิ่งมันทำจนหิ้งหัก
อย่างสดไปแบบ
วายบนหิ้งทำไรไม่เก็บไว้ในลิ้นชักอะยาย
เอ้ยยายเออใส่ไม่ไหวในลิ้นชัก
ไม่จ่ายเอกาตา เก็บกวาดตักปักอีป้าไปทุ่มเอวแล้ว
โอ้ฮัน
เก็บกวาดซักผ้าใจผ้าถุงเฮว
มากเลย
เดินวังวังแล้วยกยางให้เร็ว
ยายเออระวังและยกยางยายเร็ว
ยกยางให้เร็ว
พอตึงปากเอวใหญ่ลมจะนัวโอ้ย
ถึงป่าเอวยายล้อมจนหัวหอย
ชุดหน้าสงสารทรมานก็ไม่น้อย
น่าสงสารทรมานก็ไม่น้อย
เวทนาคนแก่ พอหัวใหญ่อ้อยปาตุ้งกลุ่มหัวเนี่ย
หัวใหญ่ห้อยปลาทุงมาและกลุ่มหัว
เวทนา
เอ้ยอีเลื่อยเลยพี่น้องเขาเห็นกันทั่วแล้ว
เรือไอ้ไร
เล่นเพลง
อีเลื่อยเลย
คนเขาเห็นกันทั่ว
พอปาตุ้งกลุ่มหัว คนเน้น ยี่
เฮ้
ดูกัน
เอ๊
คนเน้นยี่
เอ๊ได้เขารู้แล้ว
เอ๊ะ เขาเข้าใจแล้วแล้ว
แล้ว
ซึ่งนี่มากับใครนี่
มากับล้านลูก
เอาเลยได้ล้านอ่ะ
ตั้งเหล็กวันเย็นเอาทุนไป
เอาแยกผัดผักกับล้าน
ไม่โตไปไหนเลยนะ เนี่ย เกยตูนักหน้าวะ
ใครทั่ว โอ้
อาลุม
ฮัลโหล
อาโดไก่นี้
ได้ยินไหมนี่
แรงดังๆทีเลย
ยาย
ไม่ก่อยได้ยินเด้
ได้ยินไหม
อู้ไม่ไก่ดีนี่
ไอ้ยาไอ้ยาไม่หยุดไม่หยุดเลย
ไอ้ได้ก็
ไม่หยุดไม่หยุดเลย
อ๋อตานประยุทธ์วัดดีค่ะ
ก็ว่าไม่หยุด
มากันนะตาน นายดูนะบางนี่ลงเยี่ยมคนปากใต้ตานนึ
ยังไม่พบกัน
นี่มากับล้านนี่
ฮัลโหล แล้วยายนั่งไหนอะ
เกณฑ์นะเนี่ยล้าน
ยาย
ต้องคนมากันนึก
ยาย
เนี่ยมันโดดาเลิกรอบแล้ว
ไอ้ยาไอ้ยาพูดนี่ดูนี่ไหนลาวเด้
มาโย ไอ้ได้ก็
พูดนี่ดูนี่ไหนลาว
ไหว้ใส่ห้องตานประวิตรมากันเด้อ
โอ้
โอ้ยมากันจ้องเลย
ไม่ดี เอายังไม่พบ
ไม่พบ <laughs> ไม่เห็นกันเลยเลย
มากันตั้งหู
ยาย
เนี่ยรอบ
ยาย
ดูแลรอบเหม็นได้ไม่อยู่แล้ว
ขนาดผมกลับก่อนนะ
ไอ้ได้ก็
ว่าผมลบก่อน
โจกดีแต่หนาต้น
โอ้ เอ้า
ตา
เฮ้ยชิบหายแล้วไม่รู้มือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่มือ
มือใส่มือใส่
มือปะ
ปัดปรือ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
เจ็บไหม
มืออีกปากเบียวมาแล้ว
ไม่ปลื้ม
ใส่อะ
ดอกเดียมไม่ต้องตกใจไรตั้งสิ้น
หลักชาได้ไหมนี่
เรียก
ยายมีก้องดอกเหรอ
เมื่อยิกปากเบียวหลักชาได้
เดี๋ยวยายทำให้เอง
ครับ
ไม่ต้องกลัวมันจักปันนี้เยอะแท้
โอ้ฮันเนอะ
วันก่อนยายไม่อยู่จักตั้งวัน
นั่นน่ะดูชักพิษมือแล้วต้องได้ฐานะ
เดี๋ยวลายเหยียกกูหม้อข้าวรางทักเดียว
เอาเรียกครูหม้อกันนะโอ้
ตั้งหน้าโบตามจบสุกนะ
ครับครับครับ
เนี่ยทักเดียวถูกเหรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กี่เตียวแล้วตุกบัด
ช่องเที่ยวเลย
ซอกเดียว
อ๋อต้องเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตจิตจิตตังจิตตังจิตนี่จิตนูจิตนี่จิตจะไม่
อ่า
โอ้ นี่แสดงว่าข้องขึ้นเลยยาย
ไม่ใจของขึ้นตก
ใช่ฮะ
กันเคยน้อยๆเลย
โอ้
ไอ้
รู้เห็นกัน โอ้ดูเซ็กรักรักโอ้ก็รักเลยเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ปลาดีปลาดีโลกอย่ามาเล่นอย่ารู้เรื่องโลก มือเดี๋ยวใหญ่ทำไมตกนะ
ไม่ชินว่าน้องไม่ชิน
อย่าแม่ พลเคียน
เอาไรนะ
พลเคียน
เอาไร
กุยเอาเตียน เทียนโลก
โอ้พอรังทรงกาต้องเร่งไม่ชัดทันทีนะ
สักเดียวตก
อ๋อ
งอพลไก่
อะ
พลไก่
ไอ้ไร
กุยเงาไฟ ไฟโลก
ได้ เอา จุดเลยดิ
ถูกต้องถูก ช่วยดูดู
โอ้นี่หลักซ่ากับควาย
เพราะการมืองิกนี่ต้องใช้ความร้อนรักษา
อ๋อนี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้เรียนไปมั้งเรียนไปมั้ง
โดราใหญ่ยังไม่รู้เลย
โอ้ยคนละไส้กัน
แล้วว่าเว้ยเทียนก่อนนะครับ
โอ้
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่อ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้
ดูไม่ให้
ให้มือดอก
โอ้ ให้แล้วมือให้แล้วมือให้แล้ว
ไอ้ได้ดอกมือให้เดียวหนึ่งนะ
เจ็บที่เมียม
เจ็บ โยกูจัก
รักษารักษา
ยังปากเลย
ปากเบียวปากเบียว
ปากเปรต
มือให้แล้วเลือปาก
เดี๋ยว
เอาอะไรอะไรอะไร
ปัตเต
ฮะ
ปัตเต
ปาเต้เคยเจอปาเต้
ปัตเต
ไอ้ไร
โลกธาตุ โลกธาตุโลก
โลกทัดก็โลกโลกทัดก็โลกทัดเลยปาเต้ปาเต้ปาเต้พ่อมึง เอา ดู โอ้โอ้
ไอ้ได้หรอก
ปลาไก่
อะ
ปลาไก่
ไอ้ได้
ปลาไก่
ได้
ว่าไปจุดไกลๆดู
เขายกกันวันนี้เยอะแล้ว
ไม่เจอเสือ บังลมไหม
ซามาซูซิซู
นะ
ซาบาซูซิซู
ไอ้ไร
อย่ามาจุดตีกู
ไอ้จุดไหน
ช่วยเลยโย
ฮะ
ช่วยเลยโย
ไอ้ไร
ช่วยเลยโย
ใจ
ว่าจุดแล้วก็โยน
อ๋อได้
เจ็บ ปูน
เจ็บแม่ตุ้ม ไอ้ไรพันเตือน เดี๋ยวจักเดี๋ยวตกนะ ไม่ปลื้ม ปากเบียวกันนู้นนะ เบียวกันนู้น
เบียวเบียว
แต่สิ นี่ใช่ไหมต้อง ไม่ปลื้มเลย เดี๋ยวทำไม มาปลื้ม
ใจใหญ่ เอาเดี๋ยวละออกมาลุกมา เลข